หมดแล้ว และนี่ก็คือเลื่อยโซ่ไร้สายของทั้งแบรนด์ OSUKA ขนาด 11.5 นิ้ว ตัวเล็ก ตัวแรง แบตอึด สามารถใช้งานต่อเนื่องได้ยาวๆ ไม่ต้องกังวลเรื่องของแบตเตอรี่ ตัวเครื่องจะมีช่องที่ใช้สำหรับในการเติมน้ำมันหล่อลื่นโซ่ เราจะใช้เป็นน้ำมันเครื่องเก่า แต่ถ้าไม่มีสามารถใช้เป็นน้ำมันเครื่องใหม่ๆแบบนี้เลยก็ได้ครับ ตัวเครื่องก็จะมี safety อยู่ 2 ระบบนะครับ ก็คือด้านบนตรงนี้ต้องดึงเข้ามาเพื่อปลดล็อก แล้วก็ปุ่ม safety ที่จะต้องกด 2 ปุ่มพร้อมกัน ตัวเครื่องจะทำงานแบบนี้ครับ ตัวเครื่องเล็กมาก เบามาก สามารถใช้งานมือเดียวได้สบายเลยครับ หมดแล้วสำหรับตัวนี้นะครับจะมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือว่าตัวเครื่องขนาดที่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่มาก สามารถที่ใช้ในการตัดกิ่งไม้ใหญ่ๆหรือว่าเป็นการซอยกิ่งไม้เล็ก ๆ แบบนี้ก็ได้ครับ สามารถจบได้ในตัวเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบความเร็วในการตัดของเลื่อยโซ่ไร้สายของทั้งแบรนด์ OSUKA ขนาด 11.5 นิ้ว รุ่น OCC S 430 โดยการตัดท่อนไม้ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 3-4 นิ้ว ถ้าเทียบกับท่อนแขนผมก็ประมาณนี้นะครับ เราจะตัดด้วยกันทั้งหมด 10 ท่อน มาดูกันว่าจะตัดได้เร็วแค่ไหนครับ และนี่ก็คือความเร็วจริงๆที่ผมใช้ในการตัดไปทั้งหมด 10 ท่อน คลิปวิดีโอนี้ไม่ได้เร่ง speed นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้บอกได้เลยว่าตัวเล็กสเปคแรง แล้วก็แบตอึดมากๆครับ สามารถใช้งานต่อเนื่องยาวๆได้เลย และนี่ก็จะเป็นกิ่งที่ใหญ่ที่สุดที่ผมได้ตัดลงมา ลองเทียบกับฝ่ามือก็คือประมาณนี้เลยครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นมอเตอร์แบบ brushless แล้วก็ใช้งานร่วมกับบาเลื่อยขนาด 11.5 นิ้ว ซึ่งบอกเลยว่ากิ่งใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยคือตัดได้สบายอยู่แล้วครับ เดี๋ยวผมลองตัดให้ดูอีกสักทีนะครับ และในการตัดทุกครั้งในคลิปวิดีโอนี้เป็นความเร็วจริงที่ผมใช้ในการตัดจริง ไม่ได้เร่ง speed คลิปวิดีโอนะครับ เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูว่าความเร็วระดับนี้เพื่อนๆพึงพอใจหรือเปล่าครับ ตัดได้สบายๆ มอเตอร์ไม่ตัด เครื่องไม่ร้อน ทำงานแบบนี้ได้ทั้งวันเลยครับ และนี่ก็คือเลื่อยโซ่ไร้สายของทั้งแบรนด์ OSUKA ตัวเล็ก ตัวแรง แบตอึด หากเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดปักตะกร้าเอาไว้ให้ครับ